สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เมื่อคืนนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทีมบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งนะครับคงจะมีบรรยากาศคุกรุ่นในการฉลองชัยฉลองแชมป์นะครับถือว่าเป็นสโมสรที่ได้มาตรฐานแล้วก็แข็งแกร่งสโมสรหนึ่งนะในไทย สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในมุมมองของผมนะครับผมไม่ได้ใช่แฟนบุรีรัมย์นะ แต่ผมอยากจะพูดว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยคือทีมที่ เห็นช่องทางนะในการใช้ระบบฟุตบอลที่จะสามารถต่อสู้กับทีมในระดับชั้นสูงในเอเชียเราได้ในระดับสโมสร นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้บุรีรัมย์เนี่ยกำลังเจริญเติบโตตามขั้นตอน นะครับได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับท่านประธาน เนวินที่ชอบนะครับ ได้ดึงนะครับ ญี่ปุ่นนะฮะทางด้านเจแปนเวเริ่มเข้ามา เสริมนะครับในโครงสร้างหลักของทีม จุดนี้เนี่ยเราเรียนรู้ดีกว่าครับว่าบุรีรัมย์เขาทำยังไง ถือว่าเป็นการ ทำงานนะครับเป็นการสร้างทีมที่มีระบบ ที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง ถือว่าเป็นทีมอันดับหนึ่งนะครับของไทยที่เป็นรูปธรรมนะ แต่สโมสรอื่นของไทยก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเพียงแต่ว่ายังอยู่ ในระหว่างการก่อร่างสร้างตัว และมุ่งไปสู่อุดมคติของทางสโมสร ซึ่งสักวันหนึ่งนะอย่าง BG อย่าง BU เนี่ย ก็ต้องประสบความสำเร็จครับ ในปลายทางนะที่ทางสโมสรได้ตั้งเป้าไว้ แต่สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย ก็เริ่มก้าวมาสู่จุดที่มีการผลิดอกออกผล นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นโครงสร้างที่เราน่าจับตามอง และนักเตะบุรีรัมย์ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มี คุณภาพนะครับ พอดีผมไปดู เพจนะครับของทาง ฟุตบอลไทยเราเนี่ยแหละ ก็ได้ลงภาพนักเตะบุรีรัมย์นะครับที่เป็นนักเตะทีมชาติของเรา ได้เรียงมาจากโกอุ้มสุพนัทเหมือนตานะครับ สุประชัยใจเด็ด พรรษาแล้วก็มาถึงพิธิวัฒน์นี่ฮะ แล้วก็ไล่เรียงไปถึงเสกสรรราตรีนะครับได้หลายคน นะครับ ก็ศศลักษณ์ไหประโคนนี่ฮะ คือนักเตะทุกคนล้วนแล้วมีแต่ตราช้างศึกติดที่หน้าอก นะครับ และทีนี้ทางหนองบัวเองนะครับก็ มีหลายๆคนนะที่เคยเล่นทีมชาติไม่ว่าจะเป็นทีมเยาวชนนะครับ จุดนี้เองครับเป็นจุดที่เราจะต้องมองนะว่า นักเตะที่ต้องเรียกตัวเองว่าทีมชาตินะ กับคำว่าทีมเยาวชนเนี่ย นะครับทีมเยาวชนก็เหมือนยังใส่กางเกงขาสั้นอยู่ ทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย เขาจะใส่ ยีนนะหรือเขาจะใส่อะไรก็ได้เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว คือเขาเป็นระดับโปร แต่ทีมเยาวชนเราเนี่ย ถึงจะติดตาช้างศึกเข้าไปเนี่ย ก็ยังไม่ใช่ถึงที่สุดครับ คือพูดง่ายๆว่านักเตะอังกฤษนะ ถึงเขาจะติดทีมเยาวชนมาตั้งแต่นะครับรุ่นเล็กมาถึงรุ่น U23 เขาอะนะครับ U21 เขาอะ มันก็ไม่ได้หมายความว่านักเตะอังกฤษคนนั้นน่ะ เป็นระดับสุดยอดของประเทศยังนะครับ ยังมีการสูญหายไปรายทางที่ไม่สามารถติดทีมชาติชุดใหญ่ ได้การหายไปเนี่ย 70-80% นะครับนักเตะที่ติดทีมเยาวชนน่ะทีมชาติ ของประเทศนั้นๆน่ะ ต้องผ่านการคัดกรองอีกมากมายกว่าจะมาติดทีมชาติชุดใหญ่ ภาพนี้เนี่ยมันเริ่มเบลอครับในทีมชาติไทยของเราคือ ความเข้าใจเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจถึงรากจริงๆอ่ะ รากที่มันมีที่มานะครับ คือเราต้องเข้าใจถึงเหตุจริงๆอ่ะ เราถึงจะรู้ผล ถ้าเรามองไม่ออกนะ เราจะไปหลงอยู่กับคำว่าตาช้างศึกที่ติดอยู่บนอกในรุ่นเยาวชน และคิดว่าเราเนี่ยเป็นนักเตะที่เป็นทีมชาติแล้ว ผมอยากให้แบ่ง ชัดเจนเลยว่า ทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ย ก็คือทีมโปรทีมที่เป็นทีมชาติจริงๆส่วนทีมเยาวชนเนี่ย เหมือนยังเป็นนักเรียนในรั้วนักเรียนอยู่ คุณยังไม่สามารถที่จะไปที่ไหนก็ได้นะยังไม่สามารถที่จะทำอะไรตามใจโดยไร้ระเบียบวินัยเนี่ยยังไม่ได้ เพราะว่าทีมที่เขาเป็นชุดใหญ่คือทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย เขาโตมากพอที่เขาจะมีระเบียบวินัยในชีวิตของตัวเขาเองได้ เขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพแล้ว นี่แหละครับความหมายของว่า professional อีกมุมหนึ่ง ผมมองวันนี้ผมนั่งดูนะ การเมืองไทยก็เช่นเดียวกัน คือไทยเราเนี่ยเมื่อไหร่เราจะหมดไปจากคำสาปเหล่านี้คือเราไม่รู้ปัญหาของรากของมัน บางครั้งนะ รากฐานของปัญหารากแก้วของปัญหายังไม่โดนแก้ไข แต่เรามาลัดขั้นตอนนะครับมาพูดกันถึงตอนปลายมันนะมาแก้เรื่องผลเรื่องใบ นะครับมาแก้เรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วเราขัดแย้งกันทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ในระดับผลระดับใบ แต่ในระดับรากมันไม่ได้รับการแก้ไขคือทัศนคติองค์รวมของคนในชาติเรา มันไม่สามารถที่จะมองเห็นปัญหาได้ มองไปมองมาก็เหมือนกันเลยกับการเมืองใหญ่ของประเทศไทยสภาพสังคมไทยและฟุตบอลไทยเนี่ยมันเป็นผลสะท้อนเดียวกันเลยว่า เราไม่สามารถจะเจริญเติบโตขึ้นไปสู่ระดับมืออาชีพ หรือนะครับการพัฒนาการของประเทศไทยเนี่ยยังไม่สามารถจะผลิตนวัตกรรมอะไรออกมาได้เลยด้วยตัวของตัวเอง ยังไม่สามารถจะแข่งขันกับชาวโลกเขาได้ นะครับเราจะทำได้ปลูกข้าวนะเป็นกิจกรรมประเภทบุคคลนะทำได้แต่กิจกรรมประเภทองค์กรเนี่ยพอขึ้นมาสู่ระดับหนึ่งก็จะมีการคอร์รัปชัน มีการเอาพรรคเอาพวก นะครับ ไม่มองถึงประโยชน์ส่วนรวม มองถึงประโยชน์เขาเรียกว่าคล้ายๆอนาธิปไตยอะไรเห็นแก่พรรคพวก เห็นแก่พวกพ้อง นะครับ ไม่ได้เห็นแก่ประเทศชาติ ไม่มีใครกล้าเสียสละ ที่จะมีมุมมอง นะครับ ว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่เราเนี่ยเป็น ทีมที่ดีที่สุดนะ จะต้องเป็นทีมที่สู้ได้กับทีมทุกทีมในโลก ไม่มีใครมองนะครับ ว่าทีมเยาวชนเราเนี่ยก็คือเยาวชน นะครับ เราจะต้องมีสายตาที่ ตรงไปตรงมานะครับ คนที่ลงไปพัฒนาในรากของเยาวชนเนี่ยคือคนที่เสียสละสูงสุดครับผมบอกไว้ก่อน จะมีไหมนะครับฮีโร่เราสักคนหนึ่ง องค์กรหนึ่งที่ทำเพื่อประเทศชาติจริงๆและต้องเป็นคนที่มีทัศนคติยุคใหม่ด้วย ในการที่จะพัฒนาฟุตบอลไทยในรุ่นเยาวชนในU23 ถึง U17 ได้ ตอนนี้เราเพิ่งนิชิกายะนะครับ และมีหลายๆท่านอยากจะให้เรียกคอนดะมานะครับ หลายๆคนก็อยากจะได้ซิโก้ จริงๆแล้วก็ทำได้ทุกคนแหละครับ แต่มันอยู่พื้นฐานการคิดจริงๆว่า ตอนนี้อิ่มตัวเรื่องเงินหรือยัง ครอบครัวสุขสบายหรือยัง และยังอยากจะเปลืองตัวทำอะไรที่มันเหนื่อยเพื่อสังคมไหม ทำอะไรที่มันจะเป็นต้นแบบนะครับ เหมือนคนญี่ปุ่นเขาอะ เขายอมนั่งลง เขาใส่ ผูกเนคไทนะ ใส่เกงอย่างแพงเนี่ย แต่ถ้าเอาจริงเอาจังก็สามารถนั่งลงกับพื้นแล้วก็บอกว่าเอาละฉันจะตั้งใจทำ ถ้าทำไม่เสร็จจะไม่เลิก มีสักคนไหมที่จะวางบ้านหลังละ10 ล้านที่อยู่ข้างหลังวางเงินเดือนนักเตะโอ้ฉันตอนนี้ฉันได้เงินเดือนเดือนละ200,000แล้วนะ อาจจะต้องแข่งอยู่ในเจลีกให้ดีที่สุดแข่งอยู่ในยุโรปดีที่สุด กลับมาเตะเริ่มมีความคิดแล้วทีนี้เมื่ออิ่มตัวนะในตัวเงินนะ เตะให้ทีมชาติเตะยังไงเตะให้ตายก็เท่านั้นแหละเพราะว่าโครงสร้างไปเปิดหูเปิดตาแล้ว นะที่ลีกเมืองนอกตอนแรกก็มีศรัทธาในการที่จะเล่นเพื่อชาติ เอาไปเอามาเนี่ย เล่นให้ตายก็บาดเจ็บไปเฉยเผลอๆเนี่ยไปเตะที่ลีกยุโรปเนี่ย หรือลีกญี่ปุ่นเนี่ย บาดเจ็บเอาไปเอามาเนี่ยเราจะไม่ได้แม้กระทั่งเงินเดือน ลูกนะครับจะอยู่ยังไงแฟนจะอยู่ยังไง มันกลายเป็นความคิดระดับนี้ไปแล้วเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ไปเพื่อที่จะนะครับเอาตัวรอดไปเราก็ต้องหาสมัครพรรคพวกเพื่อจะประคองนะ ในจุดรอยรั่วเหล่านี้มาช่วยกัน อวยมาช่วยกันปิด ไม่ให้ใครสามารถคือยิ่งละลายความจริงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งอยู่รอดไปเรื่อยๆได้เท่านั้น เมื่อมีสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านในสังคมไทย ในสังคมฟุตบอลไทย ความจริงหรือเหตุปัจจัยต่างๆที่มันเป็นจุดเริ่มต้นต้นตอของปัญหาเนี่ย มันก็ถูกปิดบังไม่หมดครับ ให้มีช่องภคินอีก100ช่องก็ช่วยอะไรยาก ถ้าเราไม่เริ่มมีจิตสำนึกตั้งแต่ตอนนี้นะครับว่าอะไรคืออะไรก่อน นะครับ ผมพูดแล้วผมก็เหนื่อย เพื่อนเพื่อนที่ฟังที่เข้าใจผมก็เหนื่อยเหมือนกัน ว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่ได้โดนแก้ปัญหา และไม่มีใครแก้ด้วย เพียงแต่ทุกคนพยายามรักษาสถานะตัวเองเพื่อจะให้มีคำว่ารอดอยู่ได้แค่นั้นเอง ผมอยากจะถามกลับไปเลยนะครับว่า คุณไม่ละอายใจหรือว่าคุณอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่คุณต้องทำอะไรบางอย่าง คุณเป็นเจ้าหน้าที่สนามเนี่ยนะครับ คุณทำหน้าที่ในการดูแลหญ้าพื้นสนามดีที่สุดหรือยังนะครับ คุณดูแลเก้าอี้ที่นั่งในสนามดีที่สุดหรือยัง คุณเป็นนักเตะ คุณได้เงินนะเหมือนเอเย่นต์ญี่ปุ่นเขาบอกว่า ลีกไทยหรือฟุตบอลไทยเนี่ย เป็นลีกเขาเรียกว่าอะไรฟองสบู่นะครับ เตะ5ได้10เตะ10ได้100ฝีเท้า 20,000 ได้เงินเดือน 200,000 พูดตรงไปตรงมา เราจึงพยายามรักษาจุดนี้ไว้ตลอดนะทำงานในหลักที่ไม่ควรจะไปนั่งทำงานนะครับ แต่ได้เกียรติยศได้ศักดิ์ศรีได้เงินเดือนมากมายนะครับ เหมือนคนที่ทำงานในการเมืองไทย เหมือนคนทำงานในวงการฟุตบอลไทยทุกวันเนี่ย เหมือนกันเป๊ะๆเลย แล้วในที่สุดประชาชนก็น่าสงสารที่สุด แฟนบอลไทยก็น่าสงสารที่สุด ที่อยู่ในกระแสที่มองหาความจริงอะไรไม่เจอเลย มองหาอะไรความจริงไม่เจอเลย พอเรามองหาอะไรความจริงไม่เจอ มันก็เหมือนคนเมาหมัดนี่แหละ ถ้าขึ้นชื่อว่าโมหะหรือความหลงยังไงมันก็เมาครับ พอเมาแล้วเราจะไปสู้อะไรครับ ทีมชาติไทยเราจะไปสู้กับซาอุดีอาระเบียเลย คุณรู้ไหมครับว่าลัทธิขงจื้อของจีนเนี่ยเขาสอนให้คนจีนคนเวียดนามเนี่ย มีการเคารพบรรพชนอย่างสูงมาก แต่ผมไม่รู้ว่ารุ่นหลังเป็นยังไงนะ แต่ในรุ่นคุณพ่อคุณแม่แน่นอนครับ จุดนี้มันเป็นแค่อุบายนะที่จะทำให้คนเราเนี่ย ไม่ลืมราก ไม่ลืมต้นตอ มันเป็นการสอบความคิดให้คนเราเนี่ย ไม่ลืมหลักเหตุผล เมื่อไหร่ที่เราหลุดเราอยู่ในความหลงอ่ะ แน่นอนครับ เราจะทุกข์ทรมานในการอยู่ร่วมกับสังคมกับคนที่มองไม่เห็น เหนื่อยใจครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่คนเดียวนะ ที่เราอยู่กับใจเราจริงอ่ะ เราจะสบายใจนี่แหละคือสวรรค์ สวรรค์ที่คนที่มองไม่เห็นเนี่ย จะรุ่มร้อนขึ้นลงเป็นน้ำขึ้นน้ำลงอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้ว่าทีมชาติไทยมันเป็นกรรมอะไรนะทำไมถึงไม่ไปบอลโลกสักทีทำไมไปเตะกับเอเชียต้องแพ้ แล้วเราก็หลอกกันอีกชั้นหนึ่งในการทุจริตคอร์รัปชันในการที่จะล่องกระแสไปเรื่อยๆไม่ยอมแก้ไขต้นตอปัญหาแล้วไม่ยอมจัดเรียงโครงสร้างและประเมินให้ถูกต้อง นะครับ ทีนี้ทำไมคนญี่ปุ่นอย่างนิชิกายะ และอิชิ เขาเห็นต้นตอปัญหาอย่างแท้จริงเพราะเขาฝึกมาแบบนั้นครับระเบียบวินัยในประเทศญี่ปุ่นหรือ Japan Way เขาฝึกมาแบบนั้น รัฐมนตรีเขาจะทำผิดเนี่ยเขาประกาศลาออกเลย อะไรที่มันถูกต้องเขาจะนั่งลงทำแบบไม่อายด้วย แล้วก็ทำจริงด้วยแล้วเขาหาเป็นต้นตอของปัญหาให้เจอ เขาหาให้เจอแล้วเขาทำจริงและทุกคนในสังคมเนี่ยเขาก็ยอมรับมันจึงเกิดปฏิญญา Japan Way ขึ้นมาได้เพราะสังคมยอมรับ เพราะสังคมเชิดชูคนที่ดี เชิดชูคนที่ทำจริงๆนะครับเขารังเกียจการทุจริต แต่มันตรงกันข้ามกับสังคมไทยเราเนี่ย ทุจริตพวกพ้อง ขอให้ปกป้องสามารถอยู่ไปได้ นะครับความสามารถตัวเองมีอยู่5นะครับแต่ได้รับเกียรติ10ได้รายได้100มากกว่าเหมือนเอเย่นต์ญี่ปุ่นบอกว่ามันเป็นฟองสบู่จริงว่าไม่เก่งจริงอ่ะแต่ได้รับผลตอบแทนและสามารถอยู่ได้สุขสบาย นะครับประเทศไทยจึงเป็นสวรรค์ของนักเตะระดับเกรดบีทั่วโลก ที่เขาอยากจะมาขุดทองก่อนเขาจะเลิกค้าแข่ง ประเทศไทยจึงเป็นสวรรค์ของบรรดาโจรผู้ร้าย นะครับ หรือบรรดามิจฉาชีพทั่วโลกที่อยากจะมาเที่ยวพัทยามาเที่ยวกรุงเทพ เพราะค่าครองชีพถูกมีสตรีทฟู้ด มาอยู่สุขสบายเปิดคนไทยดีด้วย นะถ้าอยู่อังกฤษอยู่ อเมริกาไม่มีใครคุยด้วยเขารังเกียจ แต่มาอยู่ไทยเนี่ยถ้าเราเห็นอะไรเนี่ยเราเป็นคนจิตใจดี นั่นเป็นแง่มุมที่ดีครับ แง่มุมที่ดีแต่เราไม่มี นวัตกรรม เราไม่สามารถจะแข่งขันกับชาวโลกได้ นะครับ ทีนี้เรามีกีฬาเพื่ออะไรล่ะ เรามีกีฬาเพื่อ ฝึกนะครับ skill ทักษะให้กับเยาวชน เรามีกีฬาเพื่อจะสอนเยาวชนให้รู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัย รู้จักการเอาตัวรอด นะครับ รู้คำว่าตัวรอดไม่ใช่ไปคดโกงเขา นะครับ แต่เราทำยังไม่ได้เลย เพราะเราอยู่ในมิติหนึ่งที่เราประเมินไม่ถูกว่าเราอยู่ระดับไหนของฟุตบอลบนโลกใบนี้ ดังนั้นนะครับที่ผมพูดมายืดยาวคลิปนี้เนี่ย ผมอยากให้ท่านทราบว่าการรู้จักเหตุของปัจจัยที่มันจะทำให้เกิดผลนะ มันสำคัญมาก และผมยืนยันว่าช่องภคินชาแนลเนี่ย จะขอทำเรื่องเหตุ นะครับเกี่ยวข้องกับฟุตบอลไทย และการทำเรื่องเหตุเนี่ย ถ้าเราใจบริสุทธิ์เราไม่ได้พูดเพื่อทำร้ายใครหรือว่าใคร แต่เราพูดเพื่อชาติพูดเพื่อส่วนรวม ว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นได้แล้วเนี่ย มันจะสามารถปลดล็อกแก้ปัญหาได้จริงๆเมื่อแก้ปัญหาได้แล้วเนี่ยเราจะสามารถมุ่งตรงไปสู่ในระดับโลกได้ วอลเลย์บอลหญิงไทย นะครับ ทำไมเขาประสบความสำเร็จ นะแน่นอนครับโค้ชเขา ไปอยู่ต่างประเทศนะแน่นอน มันรุ่งเรืองขึ้นมาจุดไหนช่วงไหน การอยู่ต่างประเทศการเรียนรู้ว่าทำอื่นเนี่ย มันจะช่วยให้มันจะกระตุ้นเรา ให้เราไม่ออกจาก comfort zone ที่มีเงินเดือนเยอะๆ ที่เราจมอยู่กับสิ่งอำนวยความสะดวกในความเป็นไทยของเรา มีบัตรประชาชนไทยนะมีพรรคพวกพี่น้องมากมาย มีเพื่อนฝูงที่แน่นแฟ้นเป็นรุ่นมา ทำยังไงก็ได้ขอให้ช่วยกันปิดบังความผิดกันนะทุจริตเล็กทุจริตน้อยเอาพรรคพวกกันช่วยกันปิด กลายเป็นกลุ่มก๊วน อันนี้อยู่ในวงการนี้อันนี้อยู่ในวงการนี้คนนี้เป็นเซียนวงการนี้คนนี้เป็นเซียนวงการนี้วงการใครวงการมันต่างคนต่างกินไป เราต่างต้องเลี้ยงครอบครัวนะเป็นสิ่งที่ถูกต้องเราอยู่อย่างนี้ก็อยู่ได้ ไม่แข่งขันหรืออยู่แค่นี้แหละไม่ต้องไปไหนก็ได้ เราไปแบบนี้ครับแต่เมื่อ จะเป็นโค้ชหรือใครก็ตามแต่ไปแต่งงานกับคนต่างประเทศ นะครับหรือไปอยู่แต่คนในประเทศอื่นไปเรียนรู้ว่าในการแข่งขันที่แท้จริงของโลกใบนี้ นะครับว่าเขาแข่งกันยังไงเนี่ย ทุกคนจะอดไม่ได้ที่จะกลับเข้ามาพัฒนาประเทศชาติของตัวเอง เราจะเห็นได้ว่าเมื่อในอดีต ในช่วงเมื่อ 50-60 ปีที่แล้วอย่างน้อยนะถึง100 ปีที่แล้ว รัฐมนตรีหรือคนที่จะมาเขียนอะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวข้องกับการพัฒนานะครับในประเทศของเรา ล้วนแล้วแต่นะครับไปจบมาจากอังกฤษจบมาจากอเมริกาหรือจบมาจากยุโรป ที่มีวิชาการหรือมีวิธีการคิด ที่สามารถพัฒนาประเทศชาติเราได้ หรือแม้แต่การรอดของประเทศเราที่ไม่ตกเป็นอาณานิคมนะ พัฒนาการของประเทศเราที่มันเร็วกว่าหลายๆประเทศในเพื่อนบ้านเราในย่านอาเซียนนะ ก็เพราะเราได้องค์ความรู้นะครับมาปรับปรุงใช้ในประเทศเรานี่แหละ นะครับจุดนี้มากกว่าครับที่เราควรจะมองว่าการที่เราจะมองหาเหตุเนี่ย นะครับเราต้องฟังกันนะครับเราเรียนรู้ว่าประเด็นปัญหาของฟุตบอลไทยมันคืออะไร ผมได้พูดไปหลายคลิปแล้วที่จริงมันยังพูดไม่หมดนะครับแล้วการพูดนี้เนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยคนไทยเราขัดแย้งกันเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นมาจากเหตุที่แท้จริงพอไม่ขึ้นมาจากเหตุที่แท้จริงมันกลายเป็นเหตุที่มีผลประโยชน์ของแต่ละฝ่าย เมื่อแต่ละฝ่ายกำผลประโยชน์อยู่ นะครับพูดในสิ่งที่มันไม่ใช่เหตุมันก็เลยเกิดความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ถ้าเราขึ้นมาจากเหตุที่แท้จริงคือเพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติเพื่ออนุชนเรา พูดแบบนี้เนี่ยมันไม่ผิดครับเพราะเราไม่ได้พูดเพื่อประโยชน์ตัวเอง นะครับผมพูดไปถึงผมจะพูดถูกนะสมมุติว่าผมพูดถูกแล้วกัน และมันถ้าทำตามเวที่ผมพูดนะแล้วมันทำให้ทีมชาติไทยเราแข่งขันระดับเอเชียและขึ้นระดับโลกได้ ก็ไม่ต้องมายกย่องชมเชยอะไรผมหรอกครับผมไม่ต้องการหรอก ผมไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นหรอก นะครับคำว่าหิวแสงหรือว่าคำว่าอยากประสบความสำเร็จ หรืออะไรต่างๆนานากับผมมันเลยวัยแล้วครับ มันเลยวัยแล้วผมไม่ใช่คนอายุ30นะไม่ใช่คนอายุ40ที่จะต้องการเกียรติต้องการความสำเร็จในระดับนั้นนะ แต่อย่างน้อยนะผมดีใจนะทำ YouTube นะ มีรายได้ส่วนหนึ่งนะที่สามารถเสริมเข้ามานะ ส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับให้มันคุ้มค่าที่เรานั่งทำแต่มันมีประโยชน์กับสังคมตรงจุดนี้เนี่ยผมภูมิใจที่สุดครับ ดังนั้นนะครับช่องภคินชาแนลขอพูดถึงเหตุ นะครับของวงการฟุตบอลไทย โดยที่เราไม่มีจุดประสงค์ที่จะไปว่าต่อว่าใครทำให้เสียหาย และผมไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรในการพูด มากมายไปกว่าการสื่อสารให้ท่านผู้ฟังที่เคารพได้รับทราบในมุมมองที่ถูกต้อง เมื่อทราบมุมมองที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆปรับครับ ปรับเป็นในสิ่งที่ดีขึ้น นะครับผมอยากให้พูดเรื่องนี้กันสัก100ช่องนะ ผมคิดว่าฟุตบอลไทยไปถึงระดับเอเชียแน่นอนครับ
ฉันเป็นแฟนบอล ฉันเป็นแฟน ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายช้างศึกไทยแลนด์
I am a Lion fan and I love Lion more than ever because Lion gave a chance to Erawan Guardian, a Thai player. I'm from the same city as Erawan Guardian in Thailand. I love Fonseca. Thank you for the opportunity for my son, the Thai War Elephants.
ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักเปาโลฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายเอราวัณอีสานใต้ช้างศึกไทยแลนด์ Je suis fan de football lyonnais et j'aime Lyon plus que jamais car Lyon a donné sa chance à Erawan Gadi, une joueuse d'origine thaïlandaise. Je viens de la même ville qu'Erawan Guadi en Thaïlande. J'adore Fonseca. Merci pour l'opportunité de donner votre fils au Thai War Elephants.